นวัตกรรมใหม่ iphone13 เปลี่ยนสีเพิ่มขึ้น เครื่องเร็วขึ้น กล้องดีขึ้น ถ้าผมใช้ iPhone 12 อยู่แล้ว ผมจะมาเปลี่ยนเป็น iPhone 13 ดีไหมคำตอบของผมคือ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ กลับมาอีกแล้วกับรีวิวปังปัง วันนี้มาในหัวข้อที่ว่า เอ๊ะถ้าเราใช้ iPhone 12 อยู่แล้วเนี่ย เราควรจะเปลี่ยนไปเป็น iPhone 13 ดีไหม ก็เรียกว่าเพิ่งสดๆ ร้อนๆ กันเลยนะครับ กับตัว iPhone 13 ที่ Apple ได้เปิดตัวมาในงานของ Apple Event 2021 เรียกว่าเป็นที่ฮือฮากันในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวกับนวัตกรรมใหม่ iPhone 13 ที่เปลี่ยนสีเพิ่มขึ้น เครื่องเร็วขึ้น กล้องดีขึ้น เปลี่ยนสีเพิ่มขึ้น กล้องเร็ว กล้องดีขึ้น เครื่องดีขึ้น ก็วนไปนะครับผมจริงๆก็เห็นมันก็พัฒนาในแนวนี้กันมาระยะหนึ่งแล้ว จริงๆ อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าเราไม่ได้เป็นสาวกค่ายไหนเลยนะ จากการ review มือถือครั้งก่อนๆเนี่ยก็
Okay.
เรียกว่าถูกโจมตีมาเยอะพอสมควรนะครับผมว่าอุ้ยไอคน review คนนี้มันเป็นสาวก Apple นี่นะคน review คนนี้มันเข้าข้างซัมซุงนี่นะจริงๆไม่ได้เข้าข้างหรือว่าเป็นฝ่ายไหนก็เลยจริงๆนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็อันนี้ใช้เป็น
Okay.
Samsung Galaxy อยู่นะครับผมคู่กับตัว Apple ที่ผมใช้ถ่ายวิดีโออยู่ด้วย ก็เรียกว่าใช้ทั้ง2อันเลย อันไหนที่มันดีผมก็บอกว่ามันดี อันไหนที่มันเฉยๆผมก็จะบอกว่าเฉยๆสำหรับคนที่สนใจซื้อ iPhone 13 นะครับผมก็เขาก็จะ pre-order ในวันที่ 1 ตุลาคมนี้แล้วเนาะแล้วก็เริ่มรับเครื่องวันที่ 8 ตุลานะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า iPhone 13 มีอะไรใหม่บ้าง เดี๋ยวผมสรุปมาคร่าวๆให้ฟัง เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อน ก็ออกมากันสีสีใหม่เลยนะฮะสำหรับตัว iPhone 13 Pro Max นะครับผมเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างชอบไหม โดยเฉพาะไอตัวสีที่มันเป็นตัวชูโรงของอันนี้เลยก็คือตัวของ Sierra Blue แต่ส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่ามันออกไปทางมีความแบบ feminine นิดนึงอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าอาจจะชอบสีอันก่อนมากกว่าคือสีที่ผมกำลังใช้อยู่เนี่ยมันเป็นตัวiPhone 12 Pro Max นะครับสี Pacific Blue มันจะเป็นสีน้ำเงินที่แบบเข้มๆหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเนาะว่าเราจะชอบสีไหน ส่วนไอตัว iPhone 13 13 mini อะไรอย่างเงี้ยก็สีก็ออกมาเยอะแยะไปหมดนะครับผมก็เรียกว่ามี choice สำหรับคนที่อยากจะซื้อนะครับให้เลือกกันเนาะว่าอยากจะได้สีเป็นประมาณไหน นอกนั้นในรูปลักษณ์ภายนอกก็อาจจะไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเดิมมากยกเว้นตัวกล้องแล้วก็ตัวรอยบากข้างบนนะที่เขาบอกว่าลดลง 20% จริงๆ <laughs> อยากจะให้แบบว่ามันหายไปได้แล้วนะฮะตอนนี้ก็มีมือถือบางรุ่นนี่มันออกมาแล้วแบบไม่ต้องมีตัวติ่งข้างบนแล้วนะกล้องนี่ซ่อนไปในหน้าจอได้เลยนะครับผมส่วนในเรื่องความเร็วนะครับผมiPhone
Okay.
13 Pro กับ Pro Max เนี่ยก็ใช้ GPU ถึง 5 core ด้วยกัน แต่ว่าถ้าเป็น iPhone 13 หรือ mini เนี่ยก็จะแค่ 4 core เนาะซึ่งเขาก็เคลมว่าเร็วและแรงที่สุดตั้งแต่ทำ iPhone มา เอาจริงๆนะผมที่ผมใช้ iPhone 12 มาเนี่ยรู้สึกว่ามันก็แรงไม่ตกเลยนะ นอกจากนั้นตัว Pro กับ Pro Max นะครับหน้าจอก็เป็น ProMotion เนาะความถี่ของหน้าจอเนี่ยก็อยู่ที่
Okay.
120 Hz ซึ่งก็เหมือนกับไอตัว iPad ที่ผ่านมาซึ่งมันลื่นจริงๆ อันนี้ผมก็ชอบมากนะ พร้อมกับหน้าจอ Super Retina XDR นะครับผมที่พอเราไปใช้อย่างครั้งก่อนที่ผมมาใช้ iPhone 12 เนี่ยผมก็ใช้ Samsung มาเนาะ ผมรู้สึกว่าหน้าจอสีมันก็คนละเฉดกัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนจะชอบเฉดไหนมากกว่า ถ้าชอบความจี๊ดจ๊าดนะฮะก็ไปทาง Android นะฮะ ถ้าทางความ real ๆนะครับ ก็มาทาง iPhone เนาะ พร้อมกับกล้องที่ดีขึ้นนะครับ ก็คือสามารถรับแสงได้มากขึ้น 2.2 เท่า ซูมภาพมากขึ้น 3 เท่า และก็ยังถ่ายโหมด Cinematic ได้ด้วย ก็คือสามารถปรับโฟกัส หน้าชัดหลังเบลอหน้าเบลอหลังชัด blah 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 ซึ่งเขาก็โฆษณาค่อนข้างหนักมากเลยนะครับ ผมก็คิดว่าอาจจะเหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ของวัยรุ่นวัยทำงานในยุคนี้มากยิ่งขึ้นที่เราแทบจะไม่ต้องใช้กล้องใหญ่ๆแล้ว เราก็จะเอามือถือมาเป็นตัวกล้องหลักในการใช้ดำเนินชีวิตประจำวันแทนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่าย vlog ถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่าย review สินค้า สามารถเพิ่มความจุได้ถึง1เทราไบต์เรียกว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะ แต่ว่ามันก็มาพร้อมกับราคาที่ค่อนข้างสูง ไอตัวราคาที่เปิดตัวมาเนี่ย ตัว iPhone Pro กับ Pro Max ก็ราคาก็ขยับขึ้นมาเนาะ เริ่มต้นน่าจะประมาณ 3,000 นะ ถ้าเทียบกับตัวตอนที่ iPhone 12 Pro Pro Max เปิดตัว แถมเขายังเคลมว่ามีการ redesign ในตัวภายในให้สามารถใส่แบตเตอรี่ที่ใช้งานได้มากได้นานขึ้นถึง 1.5 เท่าถึง 2 เท่ากว่าๆกันเลยทีเดียว อันนี้ก็เรียกว่ามาสรุปพูดคร่าวๆเกี่ยวกับตัวสเปคที่มันใหม่ๆเข้ามานะครับผม เพราะว่าถ้าสมมติเราอยากจะดูแบบละเอียดละเอียดเนี่ย ตอนนี้โอ้โหหลายสำนักจริงๆ มาพูดรายละเอียดเป๊ะๆๆๆของทั้ง iPhone 13 mini iPhone 13 iPhone 13 Pro แล้วก็ Pro Max นะครับผม แต่ประเด็นจริงๆที่ผมจะมาพูดในวันนี้เนี่ยคือคุ้มหรือเปล่าถ้าสมมติคนใช้ iPhone 12 อยู่แล้วแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็น iPhone 13 จากข้อสรุปทุกๆอย่างที่ผ่านมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนสีนะครับกล้องดีขึ้น เครื่องเร็วขึ้น <laughs> ถ้าผมใช้ iPhone 12 อยู่แล้ว ผมจะมาเปลี่ยนเป็น iPhone 13 ดีไหมคำตอบของผมคือ ผมเปลี่ยนครับ ที่ผมบอกเปลี่ยนเนี่ยเพราะอะไร ขอเกริ่นก่อนว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่เปลี่ยนมือถือทุกรุ่น ไม่ได้บอกว่าเรามีเงินเยอะนะ สิ่งที่ผมชอบทำจริงๆเลยนะครับผมสำหรับการซื้อมือถือใหม่เครื่องนึง ซึ่งมันก็ราคาค่อนข้างสูงมากใช่ไหมฉะนั้นเราก็ต้องจัดสรรให้ซื้อยังไงให้คุ้มที่สุด หลังจากที่มือถือปกติที่เขาจะเปิดตัวมาแล้วเนี่ยครับตามค่ายต่างๆ ก็จะออกโปรโมชั่นออกมานะครับผมถ้าเราซื้อเป็นเครื่องเปล่าเราก็จะได้ราคาหนึ่งแต่ถ้าเราซื้อเครื่องที่ติดโปรโมชั่นเนี่ยราคาก็จะลดมา อันดับแรกเลยที่ผมจะต้องดูนะครับก็คือตัวโปรโมชั่นที่ผูกมากับมือถือ ผมจะพยายามเลือกโปรโมชั่นที่จำนวนการโทร แล้วก็อินเทอร์เน็ตที่เพียงพอกับการใช้งาน เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอนี้ให้ดูนะฮะ อันนี้ก็เป็นของ AIS iPhone 12 Pro Max 128 กิกนะครับ ราคาเครื่องเปล่าเนี่ยมัน 3 39900 เนาะ พอใช้โปรโมชั่นที่เดือนละประมาณ1,000เนี่ย ปกติผมใช้ประมาณเดือนละพันอยู่แล้ว ราคาก็จะลดลงเหลือ 32,800 ซึ่งส่วนใหญ่โปรโมชั่นของมือถือเนี่ยเขาจะผูกไปจำนวนระยะเวลาทั้งหมด 12 เดือนนะครับ ซึ่งมันก็ตรงกับเวลาที่มือถือ iPhone รุ่นใหม่จะออกมาพอดี ทีเนี้ยอย่าง
Okay.
13กำลังจะออกใช่ป่ะ ตัว 12 เนี่ยผมจะทำยังไงกับมัน ผมก็จะวางแผนขายนะครับ อ่ะ ผมขึ้นให้ดู อันนี้ก็จะเป็นเว็บต่างๆที่ผมพยายามแบบไปหาข้อมูลมานะว่าตอนนี้เนี่ยราคาที่เขาขายกันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ range ราคาในการขายตัว 2 Pro Max 128 กิกเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 33,000 กว่าๆไปจนถึง 36,000 เลยนะครับขึ้นกับสภาพด้วย ทีนี้โอเคเราต้องการปล่อยเร็วๆใช่ป่ะสมมุติว่าผมปล่อยเครื่องนี้ในราคา 32,000 ส่วนต่างของราคาที่เราได้มาก็คือ 328 ใช่ป่ะอันนี้ 32,000 ความต่างของราคาก็จะอยู่ที่ 800 บาท ซึ่ง 800 บาทเนี่ยหารต่อเดือนนะฮะหาร 12 ไปก็จะตกเดือนละ 60 กว่าบาทเท่านั้นเองเอาตรงๆง่ายๆมันก็เหมือนกับการเราเช่ามือถือมาใช้อะเดือนละ 60 กว่าบาท แต่ว่าจริงๆเนี่ยตัวเลขเป๊ะๆมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้เสมอไปอะนะขึ้นกับการรีบของเราในการขายต่อด้วย แล้วก็ขึ้นกับโปรโมชั่นของแต่ละปีที่ค่ายมือถือออกมานะครับผมบางปีนี่ผมได้ใช้มือถือฟรีๆเลยนะครับอันนี้จริงๆแล้วก็ข้อดีของ iPhone ที่ต่างจาก Android ตัวอื่นเพราะว่าราคามันไม่ค่อยตกเยอะเว้ยเพื่อนๆก็จะทำให้เราใช้ขายต่อได้ราคาที่ดีมากขึ้นอ่ะพอเราขายไปปุ๊บใช่ไหมผมก็จะใช้มือถือสำรองไประยะหนึ่งก่อนรอให้ iPhone 13 เปิดตัวมา ผมก็จะไปซื้อใหม่กับเครื่องที่ติดโปรโมชั่นกับค่ายอย่างเงี้ยแหละครับ วนไปเรื่อยๆ ปีข้างหน้าปี 2022 iPhone 14 มา ผมก็วางแผนที่จะขาย iPhone 13 ต่อไปนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้fix ตัวเลขอย่างที่ผมบอกนะ บางคนอยากได้แบบ Pro เฉยๆ บางคนอยากได้ 13 เฉยๆ ความจุก็แตกต่างกัน อันเนี้ยราคามันก็จะ vary ตาม อันนี้ก็ขึ้นกับว่าใครจะวางแผนกันยังไง ซึ่งการทำอย่างนี้นะครับผมมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้อัปเดตมือถือรุ่นใหม่ๆทุกๆ ปี ไม่ใช่ว่าเราเงินเยอะนะ แต่มันคือการจัดการบริหารการเงินของเราเว้ย อย่าง iPhone 13 ที่ออกมาคือถามว่าทุกอย่างมันว้าวขนาดนั้นไหม จริง ๆ ก็ไม่ได้ว้าว แต่ว่าเราก็จะได้อัปเดตนะ กล้อง อัปเดตความเร็ว อัปเดตสีอะไรอย่างเงี้ยในทุกๆ ปี คือจะบอกว่า iPhone ดีความดีของมันอย่างนึงคือเวลามันอัปเกรดมันอาจจะไม่ได้พับได้ แต่ก็จริงใจจริงๆก็อยากให้มันพับได้นะฮะ แต่การอัปเกรดของ iPhone เนี่ยคือมันใช้ได้จริงๆอ่ะเพื่อนๆ get ปะถ้าคนใช้ iPhone เนี่ยก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันลื่นมันง่ายมันคล่องมือในทุกๆ ฟังก์ชันที่เขาเสริมเข้ามา นอกจากนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรับประกันของตัวเครื่องด้วย ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณปีนึงเนาะถ้าเราไม่ได้ซื้อ Apple Care อะไรเพิ่มปีนึงเนี่ยก็แปลว่าอะไรเราใช้มือถือปีนึงใช่ป่ะเราขายออกเราซื้อใหม่ เราก็จะได้ตัวประกันของมือถือใหม่เหมือนเดิมดังนั้น มือถือที่เราใช้เนี่ยก็ถือว่ามีประกันตลอดเวลาเพื่อนๆคิดภาพออกป่ะสรุปแล้วเราก็ได้สีใหม่ ความเร็วเครื่องก็เพิ่มขึ้น กล้องก็ดีขึ้น ประกันก็มีตลอดเวลา ในขณะที่เราผ่อนต่อเดือนเนี่ยราคาไม่ถึงร้อยอ่ะหรือว่าอาจจะ100กว่าบาท 200 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับตัวเลขที่เราได้มากับตัวเลขที่เราขายไปเนาะเพื่อนๆคนไหนเคยทำอย่างนี้บ้างไหมครับ หรือว่ามีเทคนิคอะไรที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมในครั้งหน้ามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับกดแชร์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด
Okay.
notification ที่เป็นกระดิ่งนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย